สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวดอนสาวตุ๊กอีกคือเก่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันในบรรยากาศแสงแดดที่เจิดจ้าเนาะพี่น้องเนาะ แดดก็แฮงแฮงพี่น้อง ฝนบ่ตกจักเทื่อ ไอ้ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอยู่หลังบ้านเนาะพี่น้อง มานั่งอยู่เรือนครัว มีรถถีบไฟฟ้าของลูกสาวอยู่นำ มานั่งอยู่เรือนครัวพี่น้อง มานั่งอยู่ข้างหลัง มื้อนี้ก็สาวตุ๊กก็จะมาเว้าถึงเส้นทางของการไปทำงานอยู่ที่ประเทศไทยราบรื่นดีไหมเนาะพี่น้องเนาะ สาวตุ๊กก็จะมาเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้อง ตั้งแต่ตอนที่สาวตุ๊กไปทำงานอยู่ไทยเริ่มแรกเนาะพี่น้องเนาะ สาวตุ๊กน่ะ ตั้งแต่แรกเลยนะ ตอนที่สาวตุ๊กอยู่บ้านสาวตุ๊กยังบ่ได้คิดอยากไปทำงานอยู่ไทยเนาะพี่น้องเนาะ สาวตุ๊กก็อยู่แบบ อยู่ไปแบบลอยๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้คิดอิหยัง จนมาปีที่เอื้อยบอกว่าจะมารับ ก็คือแบบว่าปรึกษากันเนาะพี่น้อง ปรึกษากันว่าให้บ่าวดอนน่ะไปก่อน ให้บ่าวดอนไปก่อน เพราะว่าสาวตุ๊กน่ะต้องอยู่บ้านเอาลูกเนาะพี่น้องเนาะ คือแบบว่าฮักลูกแพงลูกนะพี่น้อง โดยการที่แบบว่าเราตื่นมาเราเห็นลูกทุกมื้อ เราคิดฮอดลูก เราแพงลูก เราบ่จากลูก เราบ่อยากจากลูกไปเนาะพี่น้องเนาะ แล้วบ่าวดอนเพิ่นก็จะเสียสละเนาะพี่น้อง เพิ่นจะเสียสละ เดี๋ยวข้อยจะไปก่อน เจ้าอยู่เอาลูกโลด เพิ่นว่า ข้อยไปหาผู้เดียวก็ได้ว่าซั้น แล้วบัดทีนี้ สาวตุ๊กก็ว่าตกลงเนาะพี่น้องเนาะ ตกลงว่าจะอยู่บ้านอยู่เอาลูก เพราะว่าตอนนั้นก็บ่ได้คิดอิหยังเนาะ จนเอื้อยมาพี่น้อง จนเอื้อยมาความคิดของสาวตุ๊กก็เปลี่ยนปุ๊บเลยนะพี่น้อง เพราะว่าเอื้อยก็มาเล่าสู่ฟังเนาะว่าเฮ็ด หาไปหาเงินเฮ็ดเรือนเฮ็ดซาน ถ้าหากว่าอยู่บ้าน ถ้าหากว่าอยู่บ้านนี่ก็สิได้แต่ส่ำนี้ บ่ได้มีอยู่มีกินคือเขาเนาะพี่น้อง ไอ้ สาวตุ๊กยังคิดแบบว่าขอบใจเอื้อยนะพี่น้องที่เพิ่นแนะนำเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นแนะนำแล้วก็ซัปพอร์ตลูก เอ้ย ซัปพอร์ตลูก <laughs> ซัปพอร์ตอันน้องเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็แบบว่าเพิ่นได้ เอื้อยได้ก็อยากให้น้องได้นำ แต่ในนั้นก็คือต้องไปหาเองเนาะพี่น้อง ถ้าหากว่าสิให้เอื้อยให้ เอื้อยก็บ่มีเนาะ เพราะว่าเอื้อยก็ไปทำงานวันละสามร้อยเนาะพี่น้อง สิมีแต่ไสที่สิมีมาแต่ไสให้น้องเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ เพิ่นก็ให้อยู่ ก็เพิ่นก็ให้เท่าที่เพิ่นให้ไหว คือประมาณพัน พันสองพัน เพิ่นโดนโดนมาเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง แล้วสาวตุ๊กก็พอมาฟังเพิ่นเว้าแล้วก็สาวตุ๊กก็ตัดสินใจแบบปุบปับเลยพี่น้อง ทีแรกว่าสิให้บ่าวดอนไปเนาะ ว่าพอมาฮอดมื้อมันบัดนี้เกมพลิกพี่น้อง เฮ็ดให้บ่าวดอนตั้งตัวบ่ทันเลย ว่าสาวตุ๊กว่าสาวตุ๊กจะไปก่อน เจ้าเฮ็ดบัตรแล้วเจ้าจั่งไปนำหลังเนาะพี่น้อง บ่าวดอนคือตอนนั้นเพิ่นยังเฮ็ดบัตรอยู่เนาะ แต่ว่าสาวตุ๊กน่ะ <laughs> สาวตุ๊กเว้าไปสิผิดบ่พี่น้อง เพราะว่าสาวตุ๊กไปน่ะ สาวตุ๊กไปแบบบ่มีบัตรเด้อพี่น้อง สาวตุ๊กไปแบบบ่มีบัตร แต่ว่าพอไปฮอดกรุงเทพน่ะ ก็สาวตุ๊กก็ให้เถ้าแก่ดำเนินการเนาะพี่น้อง ดำเนินการเฮ็ดบัตรเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสาวตุ๊กก็อยากอยู่แบบถูกกฎหมายเนาะพี่น้องเนาะ อยากอยู่แบบถูกกฎหมาย อยากให้ทางเถ้าแก่สบายใจ แล้วก็สาวตุ๊กสบายใจเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนั้นก็สาวตุ๊กไปนี่ก็สาวตุ๊กบ่มีเงินติดตัวจักบาทพี่น้อง คือไอ้มีเงินติดตัวแค่สองพันเนาะพี่น้องเนาะ คือบ่าวดอนเงินที่บ่าวดอนเพิ่นไปเฮ็ดเวียกนั่นล่ะ แล้วก็เอื้อยเอาให้นำเนาะพี่น้องเนาะ สาวตุ๊กก็มีเงินอยู่แค่นั้น แต่ว่าไอ้สาวตุ๊กมานำเอื้อย นำ นำ มานำเอื้อย ไอ้ เพิ่นเป็นคนจ่าย เพิ่นเป็นคนจ่ายค่า ค่ารถค่าลางให้เนาะพี่น้องเนาะ คือทุกอย่างเพิ่นเป็นคนจ่าย ทุกอย่างน่ะ แบบว่าสาวตุ๊กก็ยังไอ้แบบว่ารู้สึกขอบคุณเพิ่นเนาะพี่น้อง ที่แบบว่ามีเอื้อยที่คอยซัปพอร์ตน้องอยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ คนใด คน คือทุกคนน่ะพี่น้อง ทุกคนคือคอยซัปพอร์ต ซัปพอร์ตน้องทุกคน แล้วก็เอื้อยก็ซัปพอร์ตน้องทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่าวดอนน่ะเพิ่นจ่ายเงินเองเนาะพี่น้อง แบบว่าเพิ่นก็เฮ็ดเวียกนำพ่อของสาวตุ๊กนะพี่น้องนะ เฮ็ดเวียกนำพ่อของสาวตุ๊ก แล้วก็เฮ็ดเรือนให้เอื้อย เพิ่นก็ได้เงินจากตรงนั้นไปจ่ายค่ารถเองเนาะ แต่ว่าสาวตุ๊กน่ะคือเอื้อยเป็นคนจ่ายให้ มาแล้วก็พอมาฮอดกรุงเทพแล้วนะพี่น้อง แบบว่าพอเราได้เงิน เอ้อ สาวตุ๊กสิเล่าข้ามมาเลยเนาะว่า สาวตุ๊กจะเล่าข้ามมาเลยว่า มาทำงานนำกันเบิดสองคนน่ะเนาะพี่น้องเนาะ มันจะได้บ่เป็นคลิปวิดีโอที่ยืดยาวเนาะพี่น้อง คือแบบว่าพอกลับ พอมาฮอดอยู่ไทยแล้ว มาทำงานอยู่ไทยแล้ว จบวิกนะพี่น้อง ได้เงินเป็นก้อน วิกหนึ่งได้เงินเก้าพัน สองผัวเมียเนาะพี่น้องเนาะ ได้เงินเก้าพัน แล้วแบบว่ามันเฮ็ดให้เรารู้สึกว่า เออ เราอยู่บ้านเพื่อหยัง เราอยู่เพื่อหยัง เสียเวลาไปตั้งสองปี เงินสองปีน่ะพี่น้อง บ่าวดอนหาเงินสองปีน่ะ ได้เงินแค่สองหมื่น ได้เงินเก็บแค่สองหมื่นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าดีนะที่แบบว่าลูกกิน กินนม กินนมนำ กินนมนำไอ้แม่นะพี่น้อง ถ้าหากว่าบ่ได้กินนมนำแม่นี่ เงินสองหมื่นน่ะก็คือสิบ่ได้เก็บดอกพี่น้อง พากันปรึกษากัน พากันลม โอ้ลมกันเนาะพี่น้องเนาะว่า ไอ้ เราอยู่เพื่อหยังอยู่บ้าน คือเสียเวลาโดนแท้ เรา เราน่าสิมาตั้งโดนเนาะว่าซั้น สาวตุ๊กมา สาวตุ๊กเริ่มไปไทยน่ะ สาวตุ๊กอายุยี่สิบเอ็ด เอ้ย อายุยี่สิบปีเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้บ่าวดอนอายุยี่สิบเอ็ดปี แล้วก็พากันไปทำงานก็แบบว่า ไปทำงานนี่ก็ไปแบบว่าถามว่าเมื่อยบ่ ไปตอนแรกแรกก็บ่ค่อยเมื่อยปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงนั้นสาวตุ๊กไปก็งานก็บ่ค่อยมีเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทางเถ้าแก่เก่าเพิ่นก็แบบว่า แนวใดอะ แบบว่าเพิ่นก็ ไอ้ แนวใด แบบว่าการเงินเพิ่นก็บ่ค่อยดีนะพี่น้อง เพิ่นมีธุรกิจหลายทางเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็แบบว่าเพิ่นก็อยากเลิกปิดกิจการเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ จนแบบว่าสาวตุ๊กอยู่ได้จักปีสาวตุ๊กก็จำบ่ได้พี่น้อง เพิ่นก็เริ่มแบบว่าบ่ไหว เพิ่นก็เริ่มไอ้ปล่อยให้เจ้านายคนใหม่เข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ จ่าย เริ่มปล่อยเจ้านายคนใหม่เข้ามา แบบว่าไปทำงานก็มีถามว่ามีความสุขบ่ สาวตุ๊กยอมรับว่ามีความสุขนะพี่น้อง มีความสุขทางใจ มีความสุขทางกาย แล้วก็เราอยู่แล้วเราสบายใจ เราอยู่แล้วเราอบอุ่นใจ สาวตุ๊กยอมรับว่าเว ไอ้ เวลาที่อยู่ทำงานอยู่ไทยน่ะ สิบปี สิบเอ็ดปีเนาะ สาวตุ๊กไล่เผื่อบ่าวดอนเลย บ่าวรอน บ่าวดอนเฮ็ดน่ะ สิบเอ็ดปี สาวตุ๊กอยู่น่ะ สิบปี เพราะสาวตุ๊กมาอยู่บ้านก่อนบ่าวดอนเนาะพี่น้อง อยู่ก็อยู่แบบเรามีความสุขนะพี่น้อง เรามีความสุข เราอยู่แล้วเราสบายใจ ทำงานแบบครอบครัวเนาะ ไอ้ทางเถ้าแก่ก็เป็นคนอีสาน เพิ่นแบบว่า ไอ้ แบบว่ารู้สึกดีนะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดให้เราสบายใจ เพิ่นบ่ได้มา เพิ่นบ่ได้ บ่ได้มาคุมงาน เพิ่นบ่ได้มาไอ้แบบว่ามาไอ้กดดันอิหยังเราหั้นนะ เพิ่นปล่อยให้เราเฮ็ดงานแบบสบายใจ พากันเฮ็ดงานก็เฮ็ดงานแบบสบายใจเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดงานแบบครอบครัว ไอ้ ในโรงงานนั้นน่ะ มีแต่เอื้อยน้องของสาวตุ๊กเบิดเลยเนาะพี่น้อง มีคนไทยอยู่คนเดียวเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าคนไทยก็เข้าเข้าออกออกอยู่นั่นล่ะ แบบว่าเพิ่นก็จะมีไอ้เรื่องจำเป็นของเพิ่นน่ะ เพิ่นก็จะออกเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมีคนใหม่เข้ามาเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอันสาวตุ๊กน่ะ คือสาวตุ๊กเริ่มไปนี่ก็สาวตุ๊กอยู่แต่หม้องเก่าจนฮอดมื้อมาน่ะพี่น้อง อยู่สิบปีน่ะ ไปปีแรกก็อยู่ อั่น อยู่หม้องเก่าเลย อั่น อยู่ ไปปีแรกก็อยู่ อยู่บ่อนนั้นเลยนะ สาวตุ๊กบ่ได้ไปไสเลยเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าไปก็พากันพยายามเก็บเงินเก็บหอมรอมริบเนาะพี่น้องเนาะ เก็บทุกบาททุกสตางค์ เฮ็ดงานเหมา ลงมา ไอ้ ตื่นเช้ามาลงมาเฮ็ดงานประจำ ตอนเที่ยงแบกงานเหมาขึ้นไปแล้วก็พากันเฮ็ดงาน ไอ้ ผู้หนึ่งเฮ็ดกิน ผู้หนึ่งเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ กินข้าวก็กินแบบเร่งรีบนะพี่น้อง อยากฟ้าวมาเฮ็ดงานเหมาภายในหนึ่งชั่วโมงน่ะ คือต้องอยากให้มันได้ประมาณร้อยสองร้อยตัวงานนะพี่น้อง ได้ส่ำนั้นก็ยังก็มีแรง ได้ส่ำนั้นก็ดีใจแล้วนะพี่น้อง แล้วพอเลิกจากงานประมาณสองทุ่ม เลิก เลิกจากงานประมาณสองทุ่มมาแล้วก็ขึ้นมาก็ผู้หนึ่งเฮ็ดงานเหมา ผู้หนึ่งก็เฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวกินแล้วก็ฟ้าวมาเฮ็ดงานน่ะพี่น้อง ประมาณเที่ยงคืนก็จะเลิก คือสาวตุ๊กน่ะเป็นคนที่แบบว่ามักกำหนดเวลานะพี่น้องนะ สาวตุ๊กจะกำหนดใส่เลย เฮ็ดงานไปนี่ เฮ็ดงานเหมานี่ สาวตุ๊กจะเลิกประมาณเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าหากว่าอยู่กะกลางวันก็เลิกเที่ยงคืน ถ้าหากว่าอยู่กะกลางคืนก็เลิกไอ้เที่ยงของไอ้กลางวันเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือแบบว่า คือต้องอยู่ภายในเที่ยงนะพี่น้อง สาวตุ๊กจะบ่เฮ็ดเลยหั้นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะสาวตุ๊กเป็นคนนอนยาก เป็นคนหลับยาก ถ้าหากว่าเลยเวลา เลยเวลาไปสาวตุ๊กจะนอนบ่หลับเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้แบบว่า ไอ้ต้องเฮ็ดให้แบบว่าเที่ยงเราเลิก เที่ยงเราเลิกเพื่อเราสิเฮ็ดนู่นนี่นั่น ขึ้นมาจากอาบน้ำก็ต้องมีการเล่นโทรซงโทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือกำหนดให้มันอยู่ภายในนั้นน่ะ เพื่อให้เล่นโทรศัพท์แล้วก็ประมาณ ประมาณเที่ยงคืน เอ๊ย ประมาณตีหนึ่งก็จะปะโทรศัพท์ให้มันแล้วก็จะนอนเนาะพี่น้องเนาะ คือแบบว่าเราก็เฮ็ดแบบว่าหมุนเวียนไปแบบนั้นน่ะ คิดไปคิดมาแล้วก็มีความสุขเนาะพี่น้อง คือตอนนี้ก็ ตอนที่หาเงินเราเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ พอเรากลับมาบ้าน ไอ้แบบว่า กลับมาบ้านตอนนี้อายุสาวตุ๊กประมาณ อายุสาวตุ๊กสาม สามสิบเอ็ดเนาะพี่น้อง ตอนนี้บ่าวดอนก็สามสิบสองนะพี่น้อง พอกลับมาแล้วก็รู้สึกว่ามีความคิดฮอดประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ เราอยู่มาโดนเราก็คิดฮอด เพราะประเทศไทยเฮ็ดให้เรา ให้เฮ็ดให้ชีวิตเราอะดีขึ้นเนาะพี่น้อง เรามีความรู้สึกดี มีความทรงจำที่ดีดีเกี่ยวกับประเทศไทย เรามีอนาคตที่ดีเกี่ยวกับประเทศไทย <laughs> บ่าวดอนมาแต่บ้านคะนานะ เมื่อยบ่ ฮะ
อะไรนะ
เมื่อย <laughs> มาทักทาย เอฟ ซี ดู
เอาเรื่องเป็นเรื่องกัน
<laughs> ลุกขึ้นเรือนก่อนว่าซั้น เพิ่นมาจากปั่นคะนาแล้วบ่
แล้ว
เด้ ได้เบิดสองคันวะ
อ่ะ
เด้ มาเร็ว
นี่แหละ
สบายดี สบายดี เอฟซี <laughs> หัวหยุ่งหัวยองมาเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีพี่น้อง มาแต่ป้ายคันหน้าพี่น้องเอ้ยแดดกระแดดมาเลย
เออ
เออเอาเมียไปนำก็ย่านเมียแดดพี่น้องเอ้ย
<laughs> เพิ่นบ่ได้ให้อันสาวตุ๊กไปนำเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้อง อันนี้สาวตุ๊กก็มาเล่าสู่ฟังเนาะพี่น้อง เส้นทางการไปทำงานอยู่ประเทศไทยของสาวตุ๊กเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ สาวตุ๊กก็กล้าเว้าได้เลยว่าสาวตุ๊กได้ดีญ้อนประเทศไทย มีเรือนหลังงามงามอยู่ก็ญ้อนประเทศไทย ได้เกษียณ ได้เกษียณเจ้าของไวก็ญ้อนประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ ไปทำงานก็ไปแบบตั้งอกตั้งใจทำงานเอาทุกบาททุกสตางค์นะพี่น้อง ภายในสิบปีนะสาวตุ๊กได้หยังพี่น้อง ได้นาทุ่งหนึ่ง ได้เรือนหลังหนึ่ง ได้ ได้เงินถึงจะเป็นก้อนที่บ่หลายก็พอได้มาซื้ออยู่ซื้อกินเนาะพี่น้องเนาะ กะมาก็ค่อยหาไป แต่เราสบายใจตรงที่ว่าเรามีเงินเก็บ เรามีเงินเก็บในบัญชีแล้วเราอุ่นใจเนาะพี่น้องเนาะ เรามาอยู่บ้านเราก็หากินไปวันวัน เพราะว่าคิดใส่ที่ผ่านมาเราหาอย่างเต็มที่แล้ว เราไปทำงานอยู่ไทยเราหาอย่างเต็มที่แล้ว กลับมาอยู่บ้านเราก็หากินไปวันวัน เราก็มีความสุขแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้ก็สาวตุ๊กก็ยังเว้าได้ ยังเว้าคือเก่าว่าสาวตุ๊กได้ดีญ้อนไทย ทุกสิ่งทุกอย่างได้มาจากประเทศไทย สาวตุ๊กก็ยังขอบคุณประเทศไทย แล้วก็ขอบคุณตัวเองเนาะพี่น้องเนาะที่สู้มาถึงขนาดนี้จนเจ้าของน่ะได้มาอยู่บ้านในอายุแค่สามสิบกว่าปีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าที่สาวตุ๊กเว้าออกมานี่สาวตุ๊กบ่ได้อวยประเทศไทยเด้อพี่น้อง สาวตุ๊กเว้าออกมาทุกคำ เว้าออกมาจากความรู้สึก แล้วก็เว้าออกมาจากหัวใจล้วนๆเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเพิ่นก็คอมเมนต์มาในช่องสาวตุ๊กเนาะว่าอย่าอวยไทยหลาย ไอ้เพิ่นย้านสาวตุ๊กเดือดร้อนเนาะพี่น้องเนาะ สาวตุ๊กก็ต้องขอขอบคุณทาง เอฟ ซี ทางพี่ เอฟ ซี เด้อที่เป็นห่วงสาวตุ๊กเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สาวตุ๊กก็จะขอจบลงตัวนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฝากให้พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวดอนสาวตุ๊กแหน่เด้อ สบายดี สวัสดีค่ะ
สบายดีสบายดี
ให้เห็นหน้า